ก้าวไกลโชว์เมนูใหม่ โซบาร์ก้าวไกล เปิดตัวแล้ว ประชาช็อกทักสนั่น กลายเป็นกระแสฮือฮาในช่วงเย็นวันที่ แปด สิงหาที่ผ่านมา เมื่อเพจ เฟซบุ๊ก โซบาร์แอนด์บิสโตรนำเสนอเมนู limited สุดแสนพิเศษ ประชาช็อก ที่มีความอร่อยพร้อมรสชาติที่ผสมลงตัวกันระหว่างช็อกโกแลตและนมชมพู พร้อมชวนทุกคนมาลิ้มลอง ความอร่อยสุดช็อกไปพร้อมกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทั้งนี้โซบาร์คาเฟ่ก้าวไกลตั้งอยู่ในซอยหัวหมาก หนึ่งสิบสอง ซึ่งในช่วงกลางวันจะเปิดขายเป็นร้านกาแฟ ส่วนกลางคืนจะกลายเป็นบาร์ สอดคล้องกับที่ทางพรรคก้าวไกลได้พยายามผลักดันนโยบาย สุราก้าวหน้า หวังเพิ่มมูลค่าผลผลิต เพิ่มรายได้เกษตรกร ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแพร่ออกมาก็ได้รับการตอบรับท่วมท้นจากชาวเน็ต จำนวนยอดไลค์และแชร์พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเลยค่ะ จนกลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียล หลายคนชี้ว่าเป็นไอเดียที่ซ่อนกิมมิคไว้ได้อย่างแนบเนียน และพร้อมใจกันบอกว่าต้องไปชิมซะแล้วล่ะค่ะ เพื่อจะหายจากอาการปวดหลัง โดยมีคอมเมนต์มากมายอาทิ ไอเดียดี ฮ่าฮ่าฮ่า ชื่อนี้มันจึ้ง ต้องเปลี่ยนชื่อไหม ไปไปอยากกินประชา แก้อาการช็อกช่วงนี้สักหน่อย สู้กัญชามิ้นได้ไหมคะ กินแล้วเพื่อนจะไม่ทรยศใช่ไหมครับ กินแล้วปวดหลังไหมครับ ชอบในการซ่อนกิมมิคแดงปลอม เลยกลายเป็นชมพู ฮ่าฮ่าฮ่า นมชมพูเท่ากับสตรอเบอรี่แบบปลอมๆ จริงๆมันเป็นสตรอเบอรี่แต่ทำเป็นนมชมพูแทน แบบว่าสตรอเบอรี่ปลอมๆค่ะ และใส่ไว้ในภาชนะปิดคว่ำแก้วลงและขึ้น เราเรียกมันว่าการย้ายขั้ว ช่วยเพิ่มอรรถรสเวลาดื่ม ค่อยๆดื่มนะ ยังต้องเจออีกหลายด่าน เป็นต้น